แต่ถ้าหลอกกันซึ่งหน้าแบบนี้ห่มจีวรมาก็นึกว่าพระสงฆ์
ค่ะ
อืม
คนก็ทำบุญให้บิณฑบาตกันไปเนี่ยนะครับปรากฏว่าเรี่ยรายของเงินเพื่อที่จะเดินทางข้ามจังหวัดเพราะบอกว่าไม่มีเงินพอที่จะเดินทางข้ามจังหวัด
อืม ค่ะ
คนก็เห็นใจครับแล้วก็ถือว่าได้ทำบุญไปด้วยนะครับก็เลยมอบเงินให้ สุดท้ายครับมีคนที่เห็นแล้วเห็นอีกก็เลยไปสอบถามว่าตกลงว่าเงินได้ครบหรือยัง
ค่ะ
อืม
ที่จะเดินทางข้ามจังหวัด และอาสาเดี๋ยวจะไปส่งให้แทน ปรากฏไม่ไปครับ
ครับ
ไม่อยากไปครับและสุดท้ายนี่คือคำสารภาพของพระปลอมรูปนี้ที่มีต่อคนที่จับได้ครับ
ว่าเพิ่นอัน เรี่ยไรเงินอยู่นี่โดนแล้วครับผม พระอาจารย์ไปมื้อนี้เลยบ่ครับ
บ่ไป
บ่ไป
นะ
แต่ว่าอยากได้ค่ารถอยู่
ได้
อยากได้อยู่ มีใบสุทธิบ่ครับ
บ่มีหยัง
แม่นพระแท้บ่นี่
บ่มีบ่แม่นพระ
บ่แม่นพระ เคยถูกจับบ่
บ่ยังบ่เคย
ยังบ่เคยอยากลองเบิ่งบ่
อยากลอง
อยากลองอยู่เนาะ
อยากลองสุดท้ายเนี่ยอยากลองอะไรรู้ไหมครับ
อยากลอง
เออ
อยากลองโดนจับดูบ้างเพราะว่าคนก็ถามว่าเคยโดนจับไหมแบบเนี้ย
มันใช่ไหมอะ
ยังไม่เคย
เออ
อยากลองไหมอยากล
โอ้โฮอย่างงี้ต้อง
อยากลองโดนจับ
องโดนจับดูบ้างนะครับ
เอาให้เข็ดนะครับ
อืม
ชายที่แต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์คนนี้ครับยอมรับกับชาวบ้านที่เข้ามาสอบถามแต่โดยดีเลยนะครับเนี่ยฮะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นคลิปไปบอกว่าเขาไม่ใช่พระ
ค่ะ
ที่แต่งกายคล้ายกับพระเนี่ยมาเดินเรี่ยรายเงินแบบนี้เพราะว่าตัวเองไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้มีเงิน และเห็นว่าทำแบบนี้หาเงินง่าย
ค่ะ
และที่ผ่านมาไม่เคยโดนจับนะครับก็อย่างที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยแหละครับบอกว่าอยากลองโดนจับดูเหมือนกันแล้วจากนั้นก็เดินจากไป
ค่ะ อืม
นะครับทีมข่าวก็เลยติดตามพฤติกรรมของชายคนนี้ครับ ว่าจะเดินมาที่ตลาดเทศบาลเมืองบ้านไผ่ที่จังหวัดขอนแก่นอยู่เป็นประจำนะครับรวมไปถึงไปอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลบ้านไผ่ด้วยไปที่หน้าลานว่าที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่แล้วก็ภายในตลาดเทศบาลบ้านไผ่ก็วนอยู่แถวๆนี้แหละครับ ผู้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วก็มีการพูดคุยกันคือคุณรักชาติจันทอุบเมาครับอายุ 42 ปีก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราได้ฟังนะครับบอกว่าที่เขาจับสังเกตได้เนี่ยเพราะเขาเคยเจอมาประมาณ1เดือนที่ผ่านมาครับ1 เดือนที่ผ่านมาเคยเห็นชายคนนี้แล้ว1ครั้ง
ค่ะ
วันนั้นเห็นช่วงเย็นๆเกือบค่ำๆแล้วล่ะครับบริเวณธนาคารออมสินใกล้กับตลาดเทศบาลบ้านใหม่เห็นไหมครับเขาจะอยู่วนๆอยู่แถวๆเนี้ยนะ ตรงนั้นอยู่ตลาดเทศบาลบ้านใหม่เดินมาขอเงินกับผู้คนบอกว่าจะไปจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะ
บอกว่าไม่มีเงินค่ารถไม่พอก็ให้คนเนี่ยคนก็มีการมอบเงินให้จำนวนหนึ่งนะครับ นี่คือครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้วที่ตลาดเทศบาลบ้านไผ่นะครับจนกระทั่ง 18 สิงหาคมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ก็ไปเจออีกครับ แล้วก็เดินไปสอบถามพร้อมกับบอกว่าถ้าจะกลับที่โคราชจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปส่งให้ แต่ชายคนนี้ก็ปฏิเสธครับแล้วก็ได้มีการอัดคลิปแบบเมื่อสักครู่นี้ครับที่คุณผู้ชมได้เห็นไม่มีใบสุทธินะครับยอมรับตรงไปตรงมาว่าไม่ใช่พระจริงที่แต่งกายเลียนแบบก็เพื่อให้ง่ายต่อการเรี่ยรายเงินครับพอบอกว่าให้เลิกหากินแบบนี้ก็ปฏิเสธเพราะเขาบอกว่าที่ทำอยู่ไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลย แล้วก็ยังบอกด้วยนะครับว่าไม่กลัวตำรวจจับด้วยนะครับ
ยอมรับเลยเขาบอกว่าไม่ได้เรียนหนังสือ ก็เลยหากินทางนี้ประมาณนี้ครับ ผมเลยถามเขาอีกว่าเคยถูกตำรวจจับไหมเขาบอกว่ายัง แล้วก็อยากลองโดนจับดู ผมก็เตือนเขาอยู่ว่าทำไมไม่ลองหากินทางอื่นดูทางนี้มันไม่ดีผมก็บอกเขาอยู่แกบอกว่า มันคงจะหากินง่ายดีแบบนี้ครับ
ล่าสุดครับตำรวจสภ.บ้านไผ่ตามจับชายคนนี้ได้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ชายคนนี้คือทิดเหน่งครับหรือว่านายพัฒนชัยสัพโพอายุ 40 ปีเป็นชาวอำเภอวารินชำราบอุบลราชธานีครับ ไปจับได้เนี่ยขณะที่เขาหลบอยู่ใต้สะพานข้ามทางรถไฟในเขตเทศบาลเมืองบ้านไผ่ และพอไปตรวจจับได้ก็เอามาตรวจปัสสาวะซะหน่อยครับปรากฏฉี่สีม่วงด้วยนะฮะ มีสารเสพติดอีกด้วย
ครับ
ทิดเหน่งเขาก็รับสารภาพว่าเดิมเคยบวชเป็นพระอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับบวชมาอยู่10 ปี แต่ตอนนั้นเนี่ยที่ได้ชื่อว่าเป็นทิดเพราะว่าถูกจับสึก เมาสุราครับตอนขณะเป็นพระก็เลยถูกจับสึกนะครับ จากนั้นก็เลยเดินทางจากอุบลราชธานีอยู่ไม่ได้แล้วก็มาที่นี่แหละครับมาที่ขอนแก่น แล้วก็แต่งกายเลียนแบบพระเดินขอเรี่ยรายเงินจากญาติผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลขอนแก่นนะครับแต่ละวันเนี่ยที่ขอเรี่ยรายเงินได้วันละไม่ต่ำกว่า 200-300 บาทนะครับแต่ว่าเงินที่ได้ไม่ได้เอาไปทำธุรกิจหรือว่าทำมาค้าขายอย่างอื่นเพื่อให้เงินงอกเงยละครับเอาไปกินเหล้าเสพยา และพอถามว่าจะกลับมาทำอีกไหมทิดเหน่ง ทิดเหน่งก็บอกว่าคงทำอีกครับเพราะว่าหาเงินง่ายดี
ได้เหรอ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ครับ
บ่
เงินได้เอาไปเฮ็ดหยังครับ
ก็หมุนอยู่นี่เขาว่าเป็นเงินหมุน
เอาไปเฮ็ดหยังเอาไปเฮ็ดหยัง
<laughs> ก็ซื้อยาบ้าดูด
ละจักบาท
เงินละจากร้อยเงินละจากร้อย
มื้อละ200-300ราวๆนี่ล่ะ
200-300
แม่น
ส่วนใหญ่ก็เอาไปลงกับยา
ซื้อยานั่นล่ะหมดเท่านั้นล่ะครับ
กินเหล้าบ่
กินเยอะๆฮะ
กินเหล้า
แม่น
ที่ถึงจับได้เฮ็ดจังไดครับวันนี้สิ สมมุติว่าได้ออกไปอีกเฮ็ดอีกบ่จังได
ก็เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ
ไปคือ
แล้วก็มีข้อมูลให้เป็นความรู้กับพวกเรานะครับเรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตรา 208 เรื่องของการแต่งกายเลียนแบบหรือว่าใช้เครื่องหมายแสดงว่าเป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชในศาสนาใดๆก็ตามโดยมิชอบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ให้ผู้อื่นเชื่อว่าตัวเองเป็นเช่นนั้นแบบนี้ครับจะมีโทษจำคุก1 ปีปรับไม่เกิน 20,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ แต่ง่ายๆนะครับก็อยากจะได้นำเรียนคุณผู้ชมที่เคยที่ให้เงินในการเรี่ยไรของพระปลอมรูปนี้เนี่ยก็บอกว่าอย่าไปคิดมากครับเราให้แล้วเราถือว่าเราได้ให้เราได้ทำบุญแล้วจิตใจเราสงบแล้วมีความสุขแล้วส่วนว่าหลังจากนี้ถ้าเจออีกก็แล้วแต่พิจารณาครับว่าจะให้ต่อหรือเปล่าหรือว่าคิดว่าไม่เอาละแบบนี้แสดงว่าบุญไม่ถึงพระจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ
แต่ก็กว่าจะเจอก็คงอีกนานนะฮะเพราะว่าต้องถูกดำเนินคดีนะครับ
ครับ
นะทำแบบนี้แล้วก็ ปัญหาสังคมมากทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
นอกจากหลอกลวงปลอมตัวแล้วก็รวมไปถึงยังไม่สำนึกด้วย
อืม
อยากลองโดนจับอย่างเนี้ย
ค่ะต้องเอาให้หนัก
หรือไม่ก็ ถ้าปล่อยตัวมาแล้วทำอีกไหมทำอีกเพราะหาเงินง่ายอย่างเงี้ยเนี่ยฮะทีนี้ทำให้คนเนี่ยเวลาที่จะ
ค่ะ
ใส่บาตรหรือว่าเจอพระที่บิณฑบาตซึ่งท่านเป็นพระจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้แยกกันไม่ได้แล้วนะ
อืม
มีปัญหาสังคมตามมาอีกนะครับ
ค่ะ
แล้วจะไปถามท่านมีใบสุทธิไหม เอามาพกมาด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ทำให้รู้สึกอีล่ำอีเหลือกนิดนึงเนาะ
ครับ อ่ะ